โกง VAT กว่า สามพัน ล้านนะครับจำคุกตลอดชีวิตผ่านมา สี่ ปีแล้วคดีเพิ่งปิด สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงข่าวใหญ่ผ่านมาไม่กี่วันนี้นะครับนั่นคือเรื่องของคดีโกง VAT กว่า สามพัน ล้านนะครับเขาโกงกันยังไงเขาโกงกันแบบไหนเดี๋ยวฟังคำตอบในคลิปนี้กันครับแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคำตอบครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับพาย้อนอดีตกันไปก่อนนะครับคดีนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับแต่คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่ประมาณปี ห้าหก ห้าห้า อะไรช่วงนี้นะครับก็ประมาณสักแปดปีก่อนหน้านี้นะครับคดีนี้เกิดขึ้นจากการโกง VAT สามพัน ล้านซึ่ง VAT เนี่ยก็หมายถึงภาษีมูลค่าเพิ่มมันโกงกันยังไงมันโกงกันแบบไหนนะครับการโกงครับมันมีองค์ประกอบอยู่สามเรื่องครับเรื่องแรกคือบริษัทที่โกงเนี่ยมันเป็นบริษัทปลอมมีการจัดตั้งบริษัทปลอมขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้า บริษัทนะครับที่ใช้ในการโกงภาษีตัวนี้อันที่สองวิธีการโกงโกงโดยมีการปลอมรายการขอคืนภาษีขอคืนภาษีจากใครจากสรรพากรแล้วภาษีนี้ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนี่คือประเด็นที่สองส่วนประเด็นสุดท้ายครับการโกงนี้จะไม่สำเร็จเลยครับถ้าเกิดไม่มีการช่วยเหลือของคนภายในก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับเราก็จะเห็นว่าคนที่ใช้อำนาจในการโกงเรื่องนี้เนี่ยเป็นอดีตอธิบดีกรมสรรพากรเมื่อองค์ประกอบครบทั้งสามข้อนะครับการโกงนี้จึงเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นยังไงแบบไหนลองมาดูกันต่อครับสองเรื่องนี้เป็นองค์ประกอบข้อแรกของการปลอมบริษัทขึ้นมานะครับใช้คนปลอมทำธุรกิจปลอมมาดูกันต่อฮะอันที่สองเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของรายการปลอมนะคำว่ารายการปลอมนี่มันปลอมยังไงนะครับผมยกตัวอย่างแบบนี้กันนะครับมันมีสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยคืออะไรนะกลุ่มที่หนึ่งมีการซื้อมาทำอะไรบางอย่างแล้วขายให้กับกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองนี่คือทำยังไงนะครับเป็นกลุ่มบริษัทที่ทำหน้าที่ส่งออกไปยังต่างประเทศภาษีที่เกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับก็คือบริษัทกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่ไปชาร์จบริษัทกลุ่มที่สองสมมุติอย่างนี้นะครับตัวเลขง่ายๆบริษัทที่หนึ่งเนี่ยไปชาร์จบริษัทที่สองคือภาษีมูลค่าเพิ่มเจ็ดบาทบริษัทสองก็ต้องจ่าย VAT เจ็ดบาทไปให้กับบริษัทที่หนึ่งถูกไหมฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ VAT เจ็ดบาทเนี่ยในกรณีที่บริษัทที่สองกลุ่มที่สองเนี่ยนะมันเป็นการส่งออกโดยธุรกิจส่งออกนะครับจะเสียภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราพิเศษนะครับเขาเรียกว่าอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือขายเท่าไหร่ก็ตามไม่เสีย VAT นั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ไม่เสียไงมันคือเสียอัตราศูนย์การเสียอัตราศูนย์มีผลยังไงนะครับก็ไอ้เมื่อกี้ที่ขายไปมันมี VAT ที่เกิดขึ้นจากการซื้อถูกไหมเจ็ดบาทแต่เวลาขายเนี่ย VAT ที่เกิดขึ้นมันเป็นศูนย์สิ่งที่ธุรกิจส่งออกทำได้ก็คือจะขอคืนจากสรรพากรได้เจ็ดบาทภาษีเจ็ดบาทตรงนี้ครับมูลค่าเพิ่มเจ็ดบาทตรงนี้เขาเรียกว่าภาษีซื้อในกลุ่มที่สองก็เลยจะสามารถไปขอคืนสรรพากรเจ็ดบาททีนี้หลายคนจะสงสัยบอกว่าอ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่มันจะไปขอคืนภาษีแล้วมันโกงได้ยังไงก็ในเมื่อกลุ่มที่หนึ่งอ่ะก็ส่งสรรพากรไปเจ็ดบาทไม่ใช่เหรอเพราะว่ามันถือว่ากลุ่มที่หนึ่งขายให้กลุ่มที่สองไงเจ็ดบาทที่กลุ่มที่หนึ่งไปเก็บบริษัทที่สองมาก็ต้องส่งสรรพากรใช่ไหมคำตอบเนี่ยมองให้ละเอียดกว่านั้นครับคือมันเป็นการจัดตั้งบริษัทขึ้นมานั้นกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะส่งเจ็ดบาทในพื้นฐานของกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะส่งน้อยกว่าเจ็ดบาทโดยเขาก็ต้องเมครายการซื้อขึ้นมาอาจจะมี VAT ซื้ออยู่หกบาทแล้วส่งสรรพากรแค่ส่วนต่างคือหนึ่งบาทเอาเจ็ดลบหกส่งแค่หนึ่งให้สรรพากรบริษัทที่หนึ่งก็คือทำรายการปกติโดยมีพฤติกรรมก็คือชำระภาษีบ้างเล็กน้อยมีการจ่ายภาษีบ้างเล็กน้อยมีการปิดงบและมีกำไรส่งสรรพากรยื่นภาษีเงินได้ มีการจ่าย VAT พอมีการทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะกลืนๆไปนึกออกไหมครับเพราะว่าโดยช่วงเวลาของการทำเรื่องนี้เนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนั้นบริษัทที่หนึ่งบริษัทที่สองมันเป็นบริษัทเปิดใหม่หมดเลยนั้นสรรพากรจะไม่ได้เข้าตรวจบริษัทที่มีการส่งภาษีมีการจ่าย VAT มีการจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลอยู่แล้วมันเป็นโอกาสที่น้อยมากเพราะว่าปีแรกๆเขาก็อ้าวส่งปกตินี่มีการยื่น VAT มีการจ่ายภาษีมันก็ไม่น่าจะมาตรวจอะไรอยู่แล้วนะสรรพากรก็จะมองในมุมนั้นเนาะในการตรวจสอบทั่วไปกลุ่มบริษัทที่สองก็เช่นเดียวกันนะดังนั้นมันก็เลยเป็นโอกาสว่ากลุ่มที่หนึ่งก็จะจ่ายภาษีนิดๆหน่อยๆเพื่อให้ไม่มีใครมายุ่งกับเขาแต่สิ่งที่มันเป็น key maker สำคัญก็คือกลุ่มที่สองก็คือบริษัทที่สองเนี่ยเขาก็จะไปขอคืนไอ้เจ็ดบาทเมื่อกี้บริษัทที่หนึ่งอาจจะส่งไปบาทหนึ่งสองบาทนะแต่ว่าบริษัทที่สองไปขอคืนเจ็ดบาทดังนั้นส่วนต่างตรงนี้บริษัทที่สองก็จะได้ไปเต็มๆองค์ประกอบนี้จะสำเร็จได้ยังไงก็ต้องไปขึ้นอยู่กับข้อที่สามอีกอันนี้มันเป็นการที่เซตทำ make ทำทุกอย่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่างๆเป็นแบบนี้แต่มันจะสำเร็จไม่ได้ครับถ้าไม่มีองค์ประกอบข้อสุดท้ายนั่นคือต้องมีคนในรู้เห็นคนในจะรู้เห็นเรื่องนี้ได้ยังไงง่ายมากก็คือนโยบายการตรวจปกติเนี่ยสรรพากรก็จะวางไว้ครับคือต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่าธุรกิจที่ส่งออกทั่วไปนะฮะโดยปกติธุรกิจที่มีการส่งออกไปต่างประเทศเขามีสิทธิ์ขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วนะแล้วก็ไม่ใช่ผิดก็คือเขาจ่ายภาษีซื้อไปเขาก็มีสิทธิ์มาขอคืนภาษีซื้อตรงนี้จากสรรพากรแต่สิ่งที่มันผิดปกติในเรื่องนี้คือการตรวจสอบของสรรพากรเนี่ยจะตรวจสอบแบบไม่ละเอียดก็แน่นอนนะคนในรู้ถูกไหมคนในก็จะบอกว่าก็ไม่ต้องไปตรวจอะไรมากพฤติกรรมก็จะมีตั้งแต่แบบเซตให้ทีมทีมนึงเนี่ยเป็นการตรวจธุรกิจทั้งหมดนี้เลยในกลุ่มเนี้ยตรวจหมดเลยทั้งทีมนะในทีมเนี้ยตรวจธุรกิจยี่สิบห้ารายเนี่ยทั้งหมดเลยแล้วก็ขอคืนจ่ายคืนกันเองอะไรเงี้ยวุ่งว่องไวมากๆลดขั้นตอนการตรวจก็ให้ทีมเดียวเป็นทีมตรวจเท่านั้นยังไม่พอครับการตรวจจริงๆเนี่ยในการตรวจคืนภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าใครเคยขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มจากสรรพากรนะผมบอกเลยว่าคุณก็จะเจอเยอะแยะเลยตั้งแต่แบบอุ้ยขอดูสต็อกขอไปตรวจสอบบริษัทขอดูข้อมูลการจ่ายเงินขอดูเอกสารบางทีก็จะมีการสอบยันข้ามบริษัทก็คือตรวจสอบข้ามไปว่ามีการซื้อจริงหรือเปล่าให้สรรพากรพื้นที่อีกฝั่งนึงตรวจสอบด้วยแต่เรื่องพวกนี้มันถูกตัดตอนนะโดยผู้มีอำนาจที่รู้เห็นเป็นใจก็คือไม่ต้องตรวจคืนเลยแล้วคืนเร็วๆเหตุการณ์นี้มันก็เลยจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากตั้งบริษัทมาใหม่ทำรายการตรงนี้เรียบร้อยส่งออกปลอมๆทำทุกอย่างปลอมๆขอคืนภาษีจริงๆทั้งหมดนี้เกิดอะไรขึ้นนะเงินภาษีก็เลยถูกคืนไป สามพัน กว่าล้านจากรายการทั้งหมดนี้การคืนเนี่ยรายละเอียดตรงนี้มันมีมากกว่านั้นนะครับก็คือเขาไม่ได้คืนทีเดียวไม่ได้ขอทีเดียวอาจจะขอหลายเดือนแบ่งๆกันขอขอหลายบริษัทเห็นไหมซอยย่อยออกไปแต่ได้คืนหมดไหมน่าจะได้คืนหมดนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นครับของเรื่องนี้จะเห็นว่าสิ่งที่เป็นปัญหาตรงนี้ทั้งหมดนะมันเกิดจากการตรวจสอบที่ปล่อยผ่านไม่เป็นไปตามนโยบายช่องที่มันจะทะลุทะลวงได้ง่ายสุดก็คือถ้าคุณตั้งบริษัทปลอมคุณจงใจขอคืนภาษีเป็นเท็จถ้าการตรวจสอบยังอยู่ไม่สามารถขอคืนได้ถูกไหมเพราะมันก็จะตรวจเจอแน่นอนทางใดทางหนึ่งอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดทางตรวจสอบเนี่ยถูกล็อกไว้ด้วยว่าไม่ต้องตรวจคืนได้เลยขั้นตอนพวกนี้มันจะโฟล์มากแต่ถามว่าเจอไหมสุดท้ายมันจะเจอครับเพราะพฤติกรรมตรงนี้มันแปลกบริษัทใหม่ๆตั้งขึ้นมาอยู่ๆก็ขอคืนแล้วมันมีพฤติกรรมอื่นด้วยเช่นขอคืนเสร็จแล้วปิดบริษัทเลยอ่ะเริ่มมีอะไรเห็นไหมตรงนี้มันก็เลยเป็นที่มาครับทำให้ตรวจเจอแล้วก็เป็นประเด็นต่อมาที่ทำให้เป็นคดีความยาวก็จนถึงทุกวันนี้คือจริงๆเรื่องนี้ผมเคยไปศึกษาข้อมูลมาละเอียดมากๆนะครับแล้วก็เคยทำเป็นนิยายด้วยชื่อว่าคนรักชาติก็เอาเคสนี้มาเขียนเป็นนิยายออกมาเลยแล้วก็เล่าอธิบายประมาณนี้อีกทีหนึ่งถ้าใครสนใจไปซื้อได้จะบอกว่าหนังสือออกมาตั้งแต่ประมาณปีหก หกสิบ ผ่านมา สี่ ปีแล้วคดีเพิ่งปิดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับณปัจจุบันนะคดีความมันก็คือจบตรงที่ว่าจำคุกตลอดชีวิตต้องคืนภาษีแต่ว่ามันก็อยู่ในการอุทธรณ์ประกันตัวอะไรอย่างนี้ก็ต้องพิจารณาติดตามคดีกันต่อไปแต่มันเป็นคดียักษ์ใหญ่และเป็นคดีใหญ่มากที่ทำให้เราเห็นเลยว่าสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆแล้วไม่ใช่กฎหมายเขียนมาเป็นช่องโหว่นะครับแต่ต่อให้กฎหมายเขียนดีแค่ไหนถ้าคนข้างในพร้อมจะทุจริตแน่นอนนะมันก็หลุดรอดมันก็รอดพ้นและมันก็เกิดผลเสียต่อประเทศชาติของเราได้นะครับก็ฝากไว้ครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms ในทุกช่องทางที่ดูอยู่นะครับไม่ว่าจะดูทางไหนก็ตาม Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับหรือว่าอยากทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ